ชิเมจิ บุตรชายเพียงคนเดียวของตระกูลเห็ดแมวที่ถูกด้อยค่าว่าเป็นขนมจีนแต่ไม่มีน้ำยา แมวที่ถูกมินาตบจนท้อและต้องขอไปตั้งหลัก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นชิเมจิก็ยังสู้จนได้นอนข้างๆมินา
เออ แบบนี้เรียกนอนข้างๆ
แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เมื่อตอนนี้มินาเริ่มที่จะฮีทแล้วทำให้ชิเมจินั้นมีโอกาสที่จะทำแกงกะทิอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่ารอบแรกนั้นชิเมจิจะพลาดไปแต่ครั้งนี้ป้าไม่ยอมไม่พลาดเป็นครั้งที่สอง เมื่อทุกอย่างเป็นใจชิเมจิก็เข้าจู่โจมมินาและสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้ยโดดหนีหมดเลย
มินาเหมือนยังเพิ่งฮีทไม่สุดครับก็มีตบตีกันบ้างชิเมจิก็ต้องเดินหนีอีกแล้ว แต่รอบนี้ป้าคิดว่าชิเมจิน่าจะทำแกงกะทิสำเร็จครับดูสิโอ้โหกินเค็มใหญ่เลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดชิเมจิทำแกงกะทิสำเร็จป้าไม่ต้องไปอมตีนในวัวแล้วนะ โอเค